และนี่คือ 5 ลักษณะนะครับของคู่เวรคู่กรรมที่เจอกันทีไรนะครับชีวิตก็มักจะชิบหายแล้วก็มีแต่วิบัตินะครับผม save โพสต์นี้เก็บเอาไว้เลยนะครับแชร์โพสต์นี้เก็บเอาไว้นะครับคุณจะได้รู้ว่าคู่ที่คุณอยู่ด้วยนั้นเนี่ยเป็นคู่เวรคู่กรรมกันหรือเปล่าครับผมลักษณะประการแรกนะครับคืออยู่ด้วยกันแล้วใจร้อนครับทะเลาะกันง่ายครับไม่เคยฟังกันเลยครับแค่เห็นหน้ากันก็หงุดหงิดแล้วนะครับคุยกันไม่ทันกี่คำก็กลายเป็นเรื่องใหญ่นะครับบางครั้งนะครับแค่น้ำเสียงครับก็พาไปสู่ความขัดแย้งได้แล้วครับผมคู่ชีวิตที่คุณอยู่ด้วยกันเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่าครับและข้อที่2นะครับวนกลับมาเจอกันซ้ำๆทั้งที่พยายามจะจบกันแล้วครับผมพยายามตัดใจเลิกกันหลายครั้งนะครับแต่ก็ตัดใจกันไม่ได้ตัดกันไม่ขาดสักทีนะครับวนกลับมาเจอกันอยู่ดีกลับมาใช้ชีวิตด้วยกันครับคล้ายกับมีอะไรบางอย่างครับมาผูกยึดโยงเอาไว้นะครับที่ยังทำให้คุณนั้นเนี่ยชดใช้กันไม่หมดเคลียร์กันยังไม่จบยังไงอย่างนั้นแหละครับผมและข้อที่3นะครับชีวิตมักจะแย่ลงเมื่ออยู่ใกล้กันครับนี่แหละครับคือคู่เวรคู่กรรมของจริงมีเรื่องให้ต้องเสียเงินให้เสียเวลาให้เสียน้ำตาหรือแม้กระทั่งเสียสุขภาพจิตของทั้งคู่เลยนะครับอยู่แล้วมีแต่ชีวิตเป็นลบชีวิตหมดพลังไม่มีพลังยังไงอย่างนั้นครับและข้อที่4นะครับให้อภัยกันยากครับและจดจำแต่เรื่องแย่ๆของกันและกันนะครับผมแม้เวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่นะครับแต่ความรู้สึกเจ็บปวดนั้นนี่ยังฝังลึกอยู่ในจิตใจนะครับเหมือนมีเงาอดีตเนี่ยคอยมาเตือนเราอยู่ตลอดเวลาครับผมและเรื่องที่5นะครับมีแรงดึงดูดทางอารมณ์ที่รุนแรงนะครับแต่ไม่มีความสงบครับแม้จะรักหรือจะผูกพันกันยังไงนะครับแต่ความสัมพันธ์ก็เต็มไปด้วยความวุ่นวายรักแบบเจ็บๆรักแบบช้ำๆนะครับเหมือนมีกรรมต้องชดใช้กันอยู่ตลอดไปครับผมถ้าคุณเจอลักษณะคนเหล่านี้อยู่นะครับให้ลองถามใจตัวเองครับว่าเรายังจะทนชดใช้กรรมแบบนี้ต่อไปหรือพอได้แล้วนะครับผมลองคอมเมนต์บอกโค้ชบีหน่อยนะครับว่าคู่ที่ใช้ชีวิตกันอยู่เนี่ยคุณมีข้อใดข้อหนึ่งใน5ข้อดังต่อไปนี้หรือเปล่าหรือมีกันครบทุกข้อเลยครับถ้ามีกันมากกว่า3ข้อขึ้นไปนี่แหละครับคู่เวรคู่กรรมคุณจริงๆเลยครับผม
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์